มาที่ทางของนะฮะ อุชิฮะเจคอบครับ เจคอบ
อุ้ยแล้วเปิดไปก่อน้นะสำหรับไมตีครับธนวัฒน์ทีเอสแล้วตอนนี้เดินแล้วฮะแล้วปาระเบิด
อู
timing ที่ควักระเบิดขึ้นมาแต่ว่าทางด้านฟูเซนไม่ได้ชะโงกหน้าออกมาดูครับแล้วระเบิดมันย้อยตกไปมี26 damage แล้วเปิดมาเข้าหัวผมทางด้านอุจาเจคอบส่งไมตีน็อกไปก่อนตอนนี้ยิงกดใส่ล็อกซิกมาแล้วเรียบร้อยผมได้ไป2เหลือเจสปาร์เกอร์คนเดียวเอาแล้วฮะเจคอบบอกว่าเกมนี้พุ่งแล้วสปาร์เกอร์ขึ้นมาช็อตนี้หลบไปหลังเนินแล้วจะ peek ออกมาอีกรอบนึงแต่ว่าโดนยิงกดไว้
ตกใจอะไรอ่ะ
ตกใจเฮียบีสัตว์วิ่งมาเมออยู่
อ้าว FSC คนนี้ใครวะตายแล้วเนี่ย
ลบนันเปล่า
อ่า
ใช่ มีเกาะสองก็เป็ดในเป็ดอ่ะ
ไม่มีมีเกาะสามมั้ง
รอฟัง
มอไซค์มามอไซค์มา
ที่ดักอยู่ไปพี่อยู่ไป
เฮ้ยที่ชนนั่นน่ะ
ไปพี่ดักอะชนกูเนี่ย
ตอนไหน
ไม่รู้ว่าชนไหนอาจจะชน
เฮ้ยมีรถใหญ่มี3 คันเป็ดไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อาจจะชนพวกมึง
ไม่ผ่านว่ะผ่าน
น่าจะไปชนอุโมงค์นี้
FSC หมดละ
เพราะมีรถใหญ่3 คันเลย ไม่หลุดแล้ว
อ๋อโอเค
3เหลือเหรอก่อ
อ้าวไม่มีแล้วว่ะกูจำ
กอสองกอสองพี่เปลี่ยนไปกอสาม
เฮ้ย
เฮ้ยวนกลับมาเหรอ
เออ
เฮ้ย
รับเลย
เพราะว่าเสียงเงียบๆนะ
รอเอาอะไรต้องการนะ
เอาที่ยิงก็ได้คิวเอาที่ยิงก็ได้คิว
แต่เช็คหน้าเนินเหรอ
ได้ของด้วยจะดีเลย
เราเงียบอยู่อ่ะอะไรไม่รู้เอาไว้แต่นะ
อ๋อแล้วมันจอดตรงนี้เปล่าวะมันจอดใต้เนินกูแน่เลยเนินหนึ่งอ่ะ มันเป็นหลุมอ่ะ
แล้วก่อสองหายไปไหนวะ
ข้างในข้างในข้างใน
ตรงกลางไงพี่ ตรงกลางอ่ะ
อ๋อ skin พี่กินแม่งสีขาวไอ้สัตว์
ดาเซียมาอีกคัน
ตรงกลางที่
มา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 
ผมว่าส่ง
เอา
เอาดิ
เอทีตายแล้วหนึ่งตัว
เก็บของ
สองตัวเลยพี่เลยสองตัว
เออ
เพิ่งตายเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใช่พี่ตายนี่เลย
เดี๋ยวไปเก็บของเดี๋ยวไปเก็บของ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วเอามาสี่ถอยแล้วถอยแล้ว
โอเคข้างบนคือฟูเซนยิงเอจีตรงนี้ตายไปประมาณ2ตายไป
เออเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวค่อยสโมกไปเก็บของ
ไม่ต้องรีบอะรอตอนมันไม่โฟกัสเราอะ
สมองเหลือมีแค่ลูกเดียวเองเว้ยเราต้อง safe ใช้ option อย่างประหยัดหน่อย
สโมกกูมี6
เฮ้ยขอแบ่งหน่อยดิเป็ด
สมมติมีสาม
เนี่ยอะใครจะเก็บของเอาสโมกไปเก็บสโมกไปเก็บอะโยนไปให้ละสามมาลูก
พี่ต้องการในน้ำอะบีที่น้ำได้ปะ
จะไปบอกบีเดี๋ยวค้ำให้
ไป
เลยอะเดี๋ยวพี่ดูให้
พี่พีหายอยู่ใกล้แล้วขอยาน้ำไปดิ
ดอทด้วยอะ น้ำกูก็มีแค่นั้นแต่เพิ่ม
ผมก็เถิบรถ
พี่เห็นแต่พี่ไม่ยิงนะพี่ไม่อยากเปิดตัว
เอาไปติดตัวอีกเพิ่มไป
ขับลงมาเห็นปะ ใช่คิวเนสที่ฟาร์
สวยครับ
เนสตาย
ตายเลยเหรอ
ตาย
เฮ้ย OW 3ตัวเลยไปอยู่หลุมเพมูดอ่ะ
ในหลุมในหลุมนี้ในหลุมนี้ในหลุม
เออครบแล้วครบแล้วนะครบแล้วนะ3ตัวเลยผมเห็นละ
เขาตีก่อนปะ
โอเค
แล้วก็ฟูเซน3
เพราะว่าฟูเซนมันต้องลงอ่ะเผื่อ OW ตัดน็อกได้
มาตรงนี้ตัวหนึ่งพี่เป็ดมา 3ตัวหนึ่ง
โฟเซนอยู่เนินนี้โฟเซนอยู่เนินนี้
โอเค
ตาเสียแดง
เซนอยู่เนินสี่
ขับลงแล้ว
เป็ด
ใช่ใช่
ว่า
อยากไปกับพี่ว่ะ
พี่ลงมาสาม
ก็เอา
ไปกับฟูเซนเลย
ตัวเนินสามตัวเลย
ก็มาดิ แต่เราขึ้นยากหน่อยนะ เราต้องรักไก่อ่ะ
ไอ้เชี่ยร่องตรงเนี้ยขึ้นได้
เราเล่นตรงนี้ได้เว้ย รอดูวงเจ็ดก่อนจะได้รู้ว่าเราควรทำอะไร
มองที่ขวาขาดให้
ผมรออีกหน่อยแล้วกันพี่เนี่ยไม่ทันเหรอ
เฮ้ยเราลงตรงร้อยเลยทำไมสมมติตรงร้อยเลยวะ
ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่หลุมเพอร์มูดเลยหลุมเพอร์มูดเลย
ใช่ใช่ใช่
มึงไม่ต้องสนใจเปิดก็ได้นะมึงรอหายิง FS ดีกว่าบีพี่กิน รอหาลอกยิงอ่ะ
เอาสอง
น้องสอง
โฟเซนอยู่ในมาโกโฟเซนอะ
เออรอยิงแต่ฟูลเซนเลยเผื่อจะตัดได้ แล้วบอกเดี๋ยวเน็ตขึ้นไป
ออกมาแล้วโฟเซนอยู่ในมาโก
แล้วสี่สาม
โอเคไม่มีเฮียแล้วทั้งนั้นนะ รอดูวงก่อน
อยู่เนินนี้ตัวหนึ่งมาร์คเบียเอาป่าออกหมดดิเอาป่าออกให้หมดดิเอาทุกอย่างออกให้หมดก่อนเคลียร์กันก่อน
อ่า แล้วก็3 ตัว
อยู่มาร์คสามหนึ่งตัวอยู่มาร์คสองที่ไปเนินเบิร์ดเนตปะ
แล้วก็ซ้าย
ตัวหนึ่งปะ
ใช่
อยู่เนี้ยอยู่บนหัวพี่เป็ดอ่ะ
แล้วก็ซ้ายตัวหนึ่ง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ตัวนึง
โอเคเขาหน้ากระดานอยู่ รอดูวงแปดก่อน
เราวงอ่ะเออ
จืดจืดแหละตีโคตรยากอะข้างบนอะ ไม่ค่อยจบบนดิพี่ เออจบโอ้ไอสัตว์จบตรงเนี้ย
ยังไงก็ต้องเออ
แล้วแม่งได้เปรียบสัสๆเลยเฮีย
standby
เขาอยู่ข้างบนได้นี่หว่า
ใช่
ถ้ามันต้องตีอ่ะก็มีคนทำแล้วก็ส่งไปได้นะ
นอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่มาสาม
ได้นะเราอ่ะได้นะ
ฟังเดี๋ยวต้องขอดูมุมก่อนว่ะไอสัตว์พี่ว่า
ฟังอยู่ฟังอยู่
มีรถอยู่อ่ะ
ปาสโมกปิดได้ว่ะ เออต้องหาวิธีขึ้นอ่ะต้องหา
เออไอ้ซ่าอยู่ในนี้
ทางขึ้นอยู่หน้าพี่เป็ดอ่ะพี่เป็ด
เออพี่รู้อยู่
พี่รักไก่เอาที่ตัวกลางได้หรอวะ
โหยากว่ะเฮีย
มีรถอยู่นะ
มันเป็นรูเบลเริ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ็บตัว
ไอตัวกลางตัวกลางเจ็บตัวกลางเจ็บ
ฟัง กูส่งมาชื่อกูอีกคนนึงปื้มมานี่ปื้มมา
ผม
แล้วเดี๋ยวค่อยขับรถล่อแล้วก็ค้ำคนนึงค้ำคนนึงค้ำคนนึง
มีครับอี
ทำอยู่มุมนี้เอ้า
ดีครับ พี่ใช้รถบีพี่ใช้รถชาร์จเอง
มันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่
บีค้ำยาวเลย
กูโดนสองกระบอกกูโดนสองกระบอกเป็ด
เออ รอบีนี่ก่อนบีรีเซ็ตก่อน
กูพร้อมก่อนรอกูพร้อมก่อนรอกูพร้อมก่อน
มันน่าจะอยู่3และ2ตัวพี่เป็ด
เออ
ตัวขวาสุดไม่เล่นเลยวะ
ตัวขวาสุดหาไม่เจอแล้วอ่ะ
เป็ดมีน้ำป่าวะ
มุมทางไม่สวยว่ะพี่กิน
เม
กูวัดกับตัวนี้อยู่อะตัวหน้ามึงอะ
คือวงเนี้ยเปลี่ยนอ่ะเรารอมันบีบให้ตรงเนี้ยออกก่อนได้เว้ย เข้าใจปะแล้วตอนนั้นน่ะกูจะทำกัน
พี่โดนตัวไกลอยู่
อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะเพิ่มอย่าเพิ่งออกไปให้มันเห็นเพิ่งเรามาแอบไว้ก่อน ไอ
พี่ตัวรอให้
บีลงรถ
สองตัวสองตัวนะอยู่ด้วยกันสองตัว
ใช่ใช่
ตัวซ้ายเจ็บ
เฮ้ยหรือ
มันหัว
อยู่ด้วยกันสองตัว
ว่า
แตกมันหัวแตกว่ะ
นะ อยู่ด้วยกันสองตัวตรงนี้
มันหัวแตก
อุ้ยโอ้ได้อยู่พี่สโมกให้ผมกลับ
เพิ่มมาเพิ่มมาจากขวาก่อน
เนนำเลยนะเนนำเลยนะพี่ถือปืนแล้ว
อย่าพึ่ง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 
เฮ้ยไม่ทันแล้ววะไม่ทันแล้ววะ
โอเคโอเค
สองตัวสอง
ไม่ทันแล้ววะไม่ทันแล้ววะ
โอเคโอเค
สองตัวสอง
<laughs>
น่าจะโดน
พี่สวย
มาสอง
เหลือซ้ายบนท้าย
เดี๋ยวซ้ายบอลซ้ายบอล
ซ้ายบนปั๊มยาเสร็จแล้ว
พี่เป็ดมาพี่เป็ดมา
เล่นให้มันเสร็จ
เรารอได้
พี่กินขับรถไปนะ
พี่ล็อกให้พี่ล็อกให้ เจ็บอีกเจ็บอีก
เราไปเราไปเราไป
ธรรมดาไอ้เจ้าอามันของถนัดมือครับ
เป็นไงแผนแกล้งน็อกกู
User left your channel.
แกล้งน็อกไปพี่เมื่อกี้
พวกพี่จะไปแจมมันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ต้องเล่นว่ะเฮีย บีกูถือปืนเคอนะกูไม่ถือปืนกล
เดี๋ยวแล้วเป็นถ้าคนในหลุมใหญ่
แม่งหลอก
วิ่งซ้ายมา
เหี้ย
ไม่ต้องสวนไม่ต้องสวนกู safe
ไอ้มันโดนยิงมันโดนยิง
เออแค่นั้นพออ้าวน้องเพิ่ม
แม่งหล่อตายเลยไอ้เหี้ย
ใช่มีตัวเองไอ้เพิ่มขายคนหนึ่ง
ก็คือใส่สุด เอ๊ น้ำเพิ่มตาย
เดี๋ยวมันก็มาหาเราแล้วเป็ดไม่ต้องแง่หรอก
<laughs> เราไปตบต่อไปอ่ะ
เออ
เศร้าไว้เฮีย โทษทีน้องน้องเพิ่มน้องรักพี่ให้เองขับลายไม่ดีเองแหละความผิดของพี่เองอ่ะ โอ้โห
ชนด้วยแม่งเลยช้า
เอาไอสัตว์บล็อกตัวหนึ่งดี
ชนรั้วไปหนึ่งที
ตามเลยเดี๋ยวกูไปเล่นEAให้เพื่อนทั้งนั้นอ่ะ
เออไอ้เหี้ยก็จะโดน ไอ้เคสปืนกระจอกไอ้เหี้ยเอาวงเดิมเรามาทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรดีแล้ว ขอบเลยขอบวงเนี่ยแล้วค่อยเดินทีหลังอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นมันยืนจังก้าอยู่ข้างบนเหรอ
เอาไหม
เอาแม่งหมดไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
รอ1 2 3
นี่อยากไป1 เม็ดไอ้เหี้ยเขาเรียกว่า Free Fire
EA ไปยิงที่อื่นแล้วนะ เฮ้ยรถนี่หว่าโอ้โหเห็นช้า อุ้ยหัวแตก
เบเบกูเหยียบทางซ้ายหน่อยนะ กูจะบล็อกซ้าย
เออบล็อกหลังใช่ไหม
ใช่
จัดไป
กูแอบอยู่ในหลุมนี้ได้อะหลุมที่กูอยู่อะ
โอเค
สงสัยกูต้อง SK จบเกมแล้วสินะไอ้สัตว์
เดี๋ยวรถมาทางเราวะเป็ดรถมาหน้ากูเป็ด
เออ
รถมาหน้ากูจอด
บีบีมึงเหยียบมาหากูแทนได้ไหม
จอดตรงนี้
มึงมาหากูดีกว่ามึงมาหากูดีกว่าเดี๋ยวเราวนอย่างเงี้ยบี ตอนข้างบนมันออกแล้วอะเนี่ยเราวนอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันชิดกูมากเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
ไปนอนอยู่ตรงมึงได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครั้งนี้เชื่อกู เราแค่รอไอ้เหี้ยบนเขาออกแล้วเราไปตบเขากันเข้าใจปะ
อ่ะฮะ ถ้าเขาเป็น MSC ที่เป็นเศษนะเป็ดมันอาจจะไม่ออกนะ
หัวใกล้
มันออก
เชื่อกู คอพับ
<laughs> มันออกว่ะเพื่อนไอสัตว์กูว่ามันต้องมากดหัวกูจะไปกดมันก่อน
อุ้ย นอนไม่ได้ตรงเนี้ยเออ ยังไงก็นอนอยู่หน้ากูเนาะ นี่ไงพี่ครึ่งสายฟ้า
วงแดกตาย
นั่นนะ ยังไงก็ต้องฆ่าเขาป่าวะ
อุ้ย ลาก่อนนะ
แล้วแม่งคือข้างหน้ากูตรงกูเป็นเนินเล่นได้มี option ด้วยเต็มตัวเลย
เบลองเบ
เดี๋ยวเราที่เราเห็นแล้วสามพันเห็นแล้ว
ผมแน่นโกดังนะเว้ยถ้ามันชนผม
ทิมไม่ปื้มอ่ะ
ไอ้เพิ่มกูขับรถช่วยเพิ่ม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เห็นแล้ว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 
พันสองสองคนนะ
โอเคพี่
พันหนึ่งพันสามคน
ทิมแน่ทิมแน่
เข้าไปเข้าไป นี่ฮะขับมากันได้4คนแล้วอุจิยะเจคอบครับไปยิงกันมาแล้วมีปัญหาแน่นอนตรงนี้มาแต่ว่า trade กันไปแล้วแชงเก็บทางด้านอุจิยะเจคอบจากเกมทางด้านเอครูเซียเข้ามา trade ทางด้านมังกี้ดิโพดี้ได้แล้วเดินมาฮูย่าแล้วฮูย่าอูไปยิงทางด้านครูเซียน็อกไปงานมาครับผมทางด้านธนวัฒน์เจต้องรีบเข้ามาเติมครับทีมประตูมาปุ่ม W จะค้างหรือเปล่าแล้วถือ grenade โยนเข้าไปทางด้านฮูย่ามาดักรอเอียงคอรอมาระเบิดสวนกลับมาทางด้านหลังธนวัฒน์เทียนเหลือ4ครับผมเกือบแห้งครับผมทางด้าน
บีกูเข้ามาแล้วบี
ความยากอยู่
ถ้าเราซ้ายใกล้พี่เป็ดระวัง ไปขวาพี่เป็ด
ไม่สนชนะไอ้พวกกูให้เองกูไปกด reload นี่
ไอ้ปื้มเมื่อกี้ปื้มตัดสวยแล้วแต่ปื้มต้องเข้าไปลึกเลยว่ะปื้มพลิกหน้าไม่ได้เว้ย
เออ
ปื้มต้องซื้อเวลาเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรนะ
เรียนรู้
นะแต่รถใหญ่อะมันเข้าประตูนี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
แล้วเข้าได้ปะล่ะ
เข้าได้เนี่ย
เข้ามาเลย
มาด้วยความเร็วแสงเลยเนี่ยยัดแม่
มันน่าจะทะลุเข้ามาฟิวนั้นนะได้ช็อตนี้ไม่มีหรอกกูพลาดนี่ กูได้น็อกสองเลยไอ้เหี้ย โอ้ยกูพลาดเองเหี้ย
อะไรครับอะไร
ไอ้คือพี่ยิงตัวแรกอะ
ไปนึงกูเจอตัวหนึ่ง
แล้วก็เหลือขวามันคือเพื่อนมัน
ใช่ใช่
ให้กูเคไม้ให้มันนะ
รอก่อนรอก่อน ต้องเอาคิวอ่ะ มึงคิวไม้สะสี่ใช่ไหม
เจ็บเจ็บขวาเจ็บขวาเจ็บ
บ้าน
เออ
ขอบวงอะอยู่ขอบวง
เฮ้ยแปะมาสามพอ
ไม่เราจะไปแปะมาร์คหนึ่งเลยเห็นป่ะตรงที่มันล็อกอยู่อ่ะบี ทำดิ
เอาเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาช่างมัน บีเอาดิชนแล้ว เอ้าชนใครตายห่าไว้สัตว์
ตัวน็อกปะ
เฮ้ยเหมือนจะหมดเลยเหมือนจะหมดเลย
ระวังนะ
เหมือนจะหมดเลย
บีหลังมา บีหลังมาหลังมา
ตาย
เข้าไปข้ามมาเปิดกูเดียวเป็ดตัวจิ๊บที่มึงยิงอ่ะ
เออ
แต่ก็มีเป็นยิงหัวแตกไปเปิด มีไปเยอะ
เราทิปพี่บี
หญิงเฮียนักหนาว โอ้ยัดแม่ตกตรงกูเป๊ะๆไอ้สัตว์ มาดิเฮีย กว่าจะรอด
รอดทันเป็น อ้าว
ไปหวันเจอกัน
ไกลไปวะเป็ดเรามาไกลวะแต่ได้คิวชน
แม่กูเห็นมันเล่นกันได้กูก็นึกมันเล่นได้ดิกูก็ชนแม่งเอาคิวไปด้วยเลยไง
เปิร์มาเล่นได้
ตายตัวนึงหน้ามึงตัวนึง หน้ามึงสองเลยเนี่ย นี่แหละพี่ โดนไฟวะไอสัตว์น็อกแน่นอนตัวนี้
เฮ้ย
แล้วปาระเบิดพี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้นะ
พี่น้องอยู่อีกตัว เฮ้ยข้างหน้าพี่แล้วก็ห้องน้ำครบแล้วเอดีอ่ะเฮ้ยคุณเน้น
โอ้โห ได้คิว
คุยเอ้ยถ้าไฟตกหลังนี่กูยิงตัวสุดท้ายเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยกูจะที่2ได้คิว4คิวไอ้สัส